สิริสุขมัสดุพุทธศาสนายุกาล จำเดิมเริ่มตั้งแต่พระศรีสรรเพชญเสด็จดับขันธปรินิพพาน อันล่วงเลยมาแล้ว 80 พระชนษา นับเป็นอดีตกาล บัดนี้ พุทธกาลก็ล่วงเลยมาแล้ว 2,565 ปี นับเป็นปัจจุบันสมัย ข้าพเจ้านายสุกันเดชมนตรี ขอ อนุญาต ได้มาเล่าเรื่อง บุญกุศลที่ จะได้นำพา ให้เรา ไป สู่ปรโลกข้างหน้า ขออนุญาตเล่าเรื่องนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิง การสะสมบุญนั้นนำสุขมาให้ บุญคือ การกระทำความดี ต่างๆทำความดีแล้วก็ มีความสุข จิตใจสดชื่นเบิกบาน บุญจึงแบ่งออกได้เป็นสามอย่าง คือ หนึ่ง ทานมัย คือความสุข ที่ได้รับจากการให้ทาน สอง ศีลมัย คือความสุข ของการ ได้รักษาศีล สาม ภาวนามัย คือความสุขที่ได้จากการเจริญภาวนา การทำบุญ หรือที่เรากันเรียกว่าทำบุญให้ทาน การทำบุญให้ทานนั้น จะ ทำให้เรา ได้มีความสุข ผู้ที่หมั่นทำบุญ จะ ร่ำรวยมีเงินมีทอง ในชาติปัจจุบัน และอนาคตการไปข้างหน้า คำว่ายากจนจะไม่มีเลย การทำบุญให้ทาน การรักษาศีล การรักษาศีล ถ้าเรามีศีลห้าหรือศีลแปด ตามที่พุทธองค์กำหนดไว้ เราจะเป็นผู้ที่ เกิดมาแล้วสวยงาม ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆเลย การรักษาศีล 3การเจริญภาวนา การเจริญภาวนา ทำให้เรามีสติปัญญาเฉลียวฉลาด นึกหวังสิ่งใด ก็ได้ดังความคิด การเจริญภาวนานี้สามารถ ทำให้เรามีสติปัญญา เฉียบแหลมเฉียบพลันได้ บุญทุกอย่างที่รวมๆกัน ท่านก็เปรียบว่าการเจริญภาวนานี้ ซ้ำสร้างวี่หูซ้ำงูแลบลิ้นนี่ก็ได้บุญหลายเป็นที่สุดแล้ว ครับเรามาฟังเรื่องทำบุญแล้ว <coughs> ก็จะ ขอยกตัวอย่างเนาะครับเนาะ ขอยกตัวอย่าง คน ที่อยู่ข้างบ้านผม ที่ผ่านมาแล้ว ประมาณจัก12 ปีครับที่ผ่านมาแล้วคนที่ข้างๆบ้านเลยดิเป็นเรื่องจริงขออนุญาตยกตัวอย่างเว้าสู่เรื่องเล่าอันเกี่ยวกับบุญให้ฟังเนาะครับเนาะ ข้างบ้านผมเพิ่นชื่อว่าพ่อจัน แม่พองใส พ่อจันนี่เป็นคนเฮ็ดงาน เป็นคนเฮ็ดงานหาเลี้ยงครอบครัวเนาะครับเนาะเพราะว่าหาได้ด้วยวิธีใดเราก็เอาหมดเอาหมดเพื่อมาเลี้ยงครอบครัวเรา แต่ว่าผู้เมียเรานั่นแม่พองใสนั่น เราเป็นคนทำบุญ ตักบาตรหยาดน้ำอยู่ประจำสู่เช้าสู่เช้า พ่อล่วงเลยมาอายุเราก็ประมาณ50กว่าปีนี่แหละครับ58 59ปี เราได้เสียชีวิต โอ้ บ่ทันได้ฮอดเสียชีวิตเนาะ เอาฮอดตอนเมียลาวใส่บาตรตอนเช้าเนาะครับ พ่อจันนี่ แม่ผ่องใสใส่บาตรตอนเช้า ลาวว่า โอ้ย ไปใส่บาตรให้หัวปอดมันกินหยัง ซุมหมู่หัวโล้นๆ นั่น พะนะว่า ประสามันนั่น บ่มีหน้าเวียกหน้างานแนวใดตั๊ว พะนะว่า ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็ถือกระโป แล้วก็ย่างหาขออ้อมบ้านอ้อมเมือง พ่อจันนี่เพิ่นว่าให้พระภิกษุว่าจั่งซั้นแหม หลวงพ่อหลวงตาหลวงพี่แหม ที่มาบิณฑบาตยามมื้อเช้า เพิ่นว่า โอ้ย ซุมหมู่หัวโล้นๆ บ่มีหน้าเวียกหน้างานแนวใดดอก มีแต่ถือกระโปมาหาขอคนอ้อมบ้านอ้อมเมือง บ่เป็นตาทำบุญนำดอก พะนะว่า เพราะว่าเพิ่นอาจสิเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ในหยังเนาะ ที่พระทำตัวบ่ดี กินเหล้าเมายา พระอันนั้นอันนี้เนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกว่า แต่ว่าเพิ่นแฮ่งเกิดความประมาทโพดนั่นนะ ประมาทกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าโพด เพราะว่าคนเฮาญาติโยมเฮารักษาแค่ศีลห้าเด้ครับ อันผู้ปฏิบัติดีแน่ก็รักษาได้ศีลแปด แต่ว่าพระนั่นเพิ่นศีล 227 ข้อพุ้นเด้ครับ แล้วก็ภิกษุ ภิกษุณีนี่ พระผู้หญิงเนี่ยเขาเอิ้นภิกษุณี รักษาศีลตั้ง 310 ข้อพุ้นเด้ครับ รักษาศีลหลายกว่าพระพุ้นเด้ เพราะว่าเพิ่นมีข้อห้ามหลาย เพิ่นก็เลยรักษาศีลหลาย สามเณร ขนาดสามเณรเพิ่นยังรักษาศีล 10 เด้ครับ ผู้ตาผ้าขาว ผู้ฤาษีนี่รักษาแค่ศีลแปดหนึ่งเด้ สู้สามเณรบ่ได้เด้ สามเณรยังรักษาศีล 10 แต่ว่าความหมายว่าผู้ใดสิรักษาได้ดีกว่ากันเท่านั้นล่ะครับ ขนาดญาติโยมเฮานี่รักษาศีลห้าก็ยังรักษายากๆ เด้ครับนี่ เพราะว่าปานนั้นบ่เป็นสมควรเป็นตาไปว่าให้เพิ่นเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนาะครับ อันแม่นผู้ใดมีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานเด้อครับ บ่เป็นตาไปว่าให้เพิ่นไปด่าให้เพิ่นเด้อ ด่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ลูกเณรลูกหยังเฮามีแต่บอกเว้าสู่กันฟังซื่อๆ ว่าตัวนี้มันบาป ตัวนี้มันบุญ แต่ให้ไปด่าไปหยังเพิ่น ไปดูถูกไปประมาทเพิ่น คือจั่งพ่อจันนี่บ่ได้ เอากลับคืนมาเว้าเรื่องของพ่อจันต่อนะครับเนาะ พ่อจันกับแม่ผ่องใสนี่ เห็นเมียลาวใส่บาตร ลาวก็ว่าให้เมีย โอ้ย ไปใส่บาตรให้หัวปอดมันสะแตกอีหยัง ภาษาบ่มีหน้าเวียก ถือกระโป ย่างหาขอทานอ้อมบ้านอ้อมเมืองตั๊ว พะนะว่า นั่นล่ะครับ พอลาวว่าจั่งซั้นแล้วล่ะ อีกประมาณปี 2 ปีเนาะ ผมก็ได้ยินข่าวว่าลาวเสียชีวิตไป บัดนี้หลานชายผมเขาก็อยู่ป.5 ป.6 เนาะ เลยฝันเกี่ยวเพราะเราพ่อจันนี่เสียชีวิตไปหลานชายผมฝันเกี่ยวว่า โอ้ยพ่อจันเราทั้งดำทั้งจอยทั้งโซ่แล้วยางโซ่ซักโซ่เซมาบอกให้ใส่บาตรให้ไปกินแหน่บ่ได้กินข้าวจักเที่ยตั้งแต่ตายมาแล้วจนว่าปีหนึ่งแล้วพะนะว่า เรามาเข้าฝันมาเข้าฝันแม่พองใสเด้ครับแต่ว่ามาเข้าฝันหลานผม ผมก็เลยได้รู้เรื่องเล่าว่าการทำบุญ คือการให้ทานนี่
ไม่ใช่กาแฟ
บ่ว่าให้ทานกับญาติกับโยมบ่ว่าให้ทานกับหมูกับหมากับกาไก่ แต่ว่าเฮาทำบุญให้ทานใส่บาตรหยาดน้ำทุกเช้านี่คือเฮาทำบุญให้พระสงฆ์องค์เจ้านี่แหละครับผม
แกชง
นั่นแหละมันก็ได้บุญหลายอานิสงส์หลายคือจังผมมื้อนี้ผมสุกันกับโคตรไกรสอนกับโคตรดานางฟ้าร้อยล้านกับพากันทำบุญใส่บาตรแล้วครับผมอาจจะผมบ่บ่อยครั้งปานไหนกับคนดานี่อาจจะเป็นอาทิตย์ละเทื่อแต่ว่า โคตรไกรสอนศรีโหมดนั่นเพิ่นตื่นขึ้นมาทำทุกเช้าทุกเช้าได้แต่อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะครับก็เลี้ยงบุญนี่เนาะครับเนาะ เฮ็ดบุญแล้วก็เฮ็ดให้จิตใจเฮามีความสุข ต่อไปก็อนาคตบ่อนาคตล่ะที่มันที่เห็นทันตานี่ บุญการให้ทานก็คือเจริญร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองบ่ว่าเฮาสิเกิดชาตินี้ชาติใดเด้ครับคำว่าให้ทานนี่ ทานก็คือสละออกจากความโลภของเจ้าของ คันอยากสวยอยากงามก็คือให้รักษาศีล คันอยากให้มีสติปัญญาดีๆเฉลียวฉลาดก็คือการนั่งสมาธิเจริญภาวนา ผมมีเรื่องจริงเรื่องหนึ่งสิเว้าสู่ฟังนะครับ คนนี่ พ่อใหญ่เจ๊กที่เล่ามา เฮ็ดงานจากประเทศจีนมาเฮ็ดงานค้าขายอยู่ประเทศไทยนี่เราเป็นคนจังหวัดขอนแก่นครับพ่อใหญ่เจ๊กนี่ เขาเอิ้นเราอาแปะอาแปะนี่ล่ะ เรามาพาลูกเปิดร้านขายของชำขายทุกสิ่งทุกอย่างขายหมดทุกอย่าง เอาแต่เงินอย่างเดียวอยู่จังหวัดขอนแก่นนี่ครับเรื่องจริงที่ผมได้พ้อได้อ่านในหนังสือชีวิตจริงมานะครับหลายปีแล้วเป็น10 กว่าปีแล้วที่ผมอ่านมานี่ พ่อใหญ่เจ๊กอาแปะนี่ เราเป็นคนขี้ถี่หาเงินอย่างเดียวเป็นเจ๊กเนาะ หาเงินอย่างเดียวเก็บเงินอย่างเดียว เราเห็นพระสงฆ์องค์เจ้านี่เราว่าโอ้ยพวกนี้ไม่ไหวมันว่าแย่แย่แย่ไม่ทำมาหากินมีแต่ถือ กระโปถือขันมาขอข้าว มาขอสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคงไม่ได้เรื่องเลยมันว่า บัดนี้อายุเราฮอด60กว่าเด้ครับบัดนี้60สิ70เด้ครับ68เท่าไหร่บุ ที่เพิ่นเขียนไว้ในเรื่องจริงอายุ68ปี เราก็เลยมาป่วยเด้ครับแต่ว่าก่อนเราสิมาป่วยนั่น มื้อหนึ่งฮอดฤดูกาลบุญกฐินล่ะครับเขาเจ้าแห่องค์กฐินแห่องค์กฐินที่มีต้นเงินต้นหยังไหมครับเราดีใจหลายเราไปถืออ้อยลำเดียวแหละครับนำเพิ่น ด้วยความสุขด้วยความดีใจด้วยเห็นเขาฟ้อนม่วนด้วย เห็นเสียงเพลงม่วน ในการแห่องค์กฐินไหมครับ พ่อใหญ่เก๊กอาแปะนี่ไปถืออ้อยนำเขาลำเดียว ย่างเรื่อยๆย่างเรื่อยๆไปนำองค์กฐินเพิ่นพาย่างไปฮอดศาลาแล้วเพิ่นก็พาเวียนทางซ้ายทางขวาและทางซ้ายสามเทื่อรอบศาลาแล้วก็เอาไปถวายนำเพิ่นเอาไปถวายองค์กฐินนำเพิ่นแต่ว่าพ่อใหญ่เก๊กนี่ถืออ้อยแค่ลำเดียว ตกมาปีหลังมาเรามาป่วยเด้ครับบัดนี้พอเรามาป่วยบ่รู้สาเหตุนอกๆแงกๆป่วยจนว่า ได้ให้ลง หมอมาให้น้ำเกลืออยู่ในโรงพยาบาลแสดงว่าอาการหนักเติบเกือบสิบ่รอดแล้ววันเถาะมาล้มป่วย เขาที่เขาเขียนไว้เราเป็น โรคมะเร็งระยะสุดท้ายพะนะว่า นั่นแหละครับเลยมาป่วย พอป่วยได้ ประมาณ2 เดือนกว่านี่แหละครับ แล้วก็ คือจังคนอัมพฤกษ์ไปเลยนะครับ ติงชิงบ่ได้เว้าบ่ได้บ่จา บัดนี้ คันแม่นนั่น เราสิกลับมาเว้าได้เด้ครับต่อไปแต่ว่าในความหมายนั้น เรา ลูกหลานว่ามันเล่าตายแล้วดิลูกหลานว่ามันเล่าตายแล้วแล้วกึบไปอยู่ประมาณจัก 2-3 มื้อพุ่นนี้ครับ ลูกหลานให้ฮ้องเอิ้นนำแต่ว่าในความที่เราตายนั่นเราตื่นขึ้นมาเราเว้าสู่ลูกหลานฟังเราว่า โอ้ยพอไปหม่องจังไดบูมีแต่หม่องมืดๆเลี้ยวไปก็มีแต่หม่องฮ้อนๆพะนะเราเว้าภาษาเก๊กกับลูกหลานเรานะครับตอนเราฟื้นขึ้นมานะ ตอนเราเข้าไปนอนโรงพยาบาลแล้วเราหลับไปตายไป 2-3 มื้อแล้วฟื้นขึ้นมา ไปแต่หม่องมืดๆไปพ้อแต่หม่องฮ้อนๆพ้อขี้ดินทรายหม่องฮ้อนๆใหม่ๆพะนะว่าแต่ว่าบัดนี้พอไปได้อ้อยลำหนึ่งนั่นแหละพอ พยายามกัดกินน้ำดูดกินน้ำกัดกินน้ำอ้อยลำนั่นแหละมีอ้อยลำเดียว เลยได้ซอยชีวิตพอทั้งพอกัดกินทั้งพอดูดน้ำมันกิน เลยฟื้นขึ้นมาเลยเดี๋ยวเว้าสู่ลูกสู่หลานฟังนั่นแหละครับลูกหลานเฝ้าอยู่โรงพยาบาลเราได้ฟื้นขึ้นมา เขาก็บ่บอกนะครับว่าเราฟื้นขึ้นมาอยู่ได้จักปีแต่ว่าเราฟื้นขึ้นมาเราออกจากการป่วยจากโรงพยาบาลนั่นครับพอออกจากการป่วยแล้วเงินทองมีเท่าใดลูกหลานมีเท่าใดบอกพาทำบุญหมด บ่เก็บบ่แพงไว้ เก็บไว้เป็นบางส่วนแบ่งไว้เป็นบางส่วนส่วนที่เหลือจากกำไรหลายๆนั่นเราพาลูกพาหลานทำบุญทำกุศลหมดแล้วว่า นี่แหละครับ อานิสงส์ของบุญเนาะ คันผู้ใดบ่เห็นกับตาก็บ่เชื่อดอกว่ามันบุญมันมีอีหลี ครับ มื้อนี้ก็ขออนุโมทนาบุญเด้อ กับญาติธรรม กับกัลยาณมิตรผู้ดี สุผู้สุคนเด้อ ผู้ใดได้มาเว้ามาฟังธรรมะของข้าพเจ้านี่ นายสุกันเดชมนตรี ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุเด้อครับ สาธุ สาธุ ได้บุญนำกันหลายๆ เด้อ ขอบพระคุณครับ